การเตรียมดินปลูกพืชอหย่างแต่ละอย่างนี่ผมเตรียมเป็นเดือนๆพุ่นเด้พี่น้องเนาะกว่าจะลงปลูกพืชไม่ใช่ไถคืนนี้แล้วปลูกพรุ่งนี้เลยนะครับบ่แม่นนะครับ เตรียมดินเพื่อจะปลูกมันในช่วง มีนาเมษาพี่น้องเนาะเมื่อกี้มันตายเบิดพี่น้อง บ่ฮู้ว่าตายย้อนหยัง ผมว่าดินเป็นกรดแน่เลย เข้านาแล้งไหมพี่น้องมันตายเบิดเลยไหมก็เลยเอาโดโลไมต์มา ปรับค่า pH เนาะพี่น้องให้ดิน ขึ้นสู่ความสมดุล ให้เป็นธรรมชาติเหมือนเดิมครับ โดโลไมต์พื้นที่ตรงนี้3ไร่นะครับผมเนาะ เฮาหว่านอยู่ประมาณ4กระสอบครับกระสอบ50โลได้อพี่น้องประมาณ25โล ดินดีมีชัยไปกว่าครึ่งพี่น้องเนาะตามที่เคยเว้าติดปากกันหลายๆคนเนาะ หลังจากที่ดินนี่เจอ ความสูญเสียมาเยอะอย่างเช่น พวกสารเคมีต่างๆ ที่เรามาพ่นลงดินนะครับผมเนาะจุลินทรีย์อย่างต่างๆ มันตายไปเบิดแล้วก็คือเราจะฟื้นฟูดิน พี่น้องเดี๋ยวผมจะเอารูปภาพมันปีที่แล้วให้เบิ่งครับ ผมว่าสิถอนหลังปีใหม่ได้พี่น้องแปลงนี่แต่ว่าเกมครับ เป็นหยังคือว่าเกมเข้านาแล้งตายบ่รู้ว่าดินเป็นกรดเกิดจากหยังปุ๋ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับดินที่ดินเป็นกรดปุ๋ยก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็สารเคมีต่างๆ ที่เราฉีดลงพื้นนะครับ แล้วก็การปลูกพืชซ้ำๆก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง ทีนี้เราจะมาแก้ดิน การแก้ดินต้องใช้ระยะเวลานะครับ ผมเนาะพี่น้อง อย่างน้อย1ปีนะครับ ที่นี่อันนี้ผมเพิ่งวางครับกะมาปรับไว้ช่วงเดือนมกราแต่ฝนมาช่วงมีนาผมก็ปลูกเลย มาเดี๋ยวก็สิมาไถกบไว้พี่น้องเนาะนี่แหละ หว่านเสร็จแล้วก็สิไถกบไว้นี่ พี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราไปไถให้กันดีกว่าเฮา